อันนี้คือ flute Miyazawa นะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เป็น เงินทั้งตัวคีย์ ทั้งตัวทั้งหัวนะแล้วก็คีย์ชุบเงิน แต่ว่าสำคัญคือเป็นระบบ blocker system นะซึ่งทำให้คีย์แข็งแรง ไม่เสียง่าย แล้วก็วิธีการทำเขา คีย์เนี่ยเขาทำแบบว่า เรียกอะไร ปั้นมาทั้งตัวเลยใช่ไหมจำชื่อไม่ได้แล้ว นะอันนี้เป็นรุ่นอะไรก็จำไม่ได้แต่ว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ที่ร้านเซซิเลียที่ว่าดีมาก ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ต้องติดต่อร้านเขาเองแต่ว่าเสียงต่ำนี่ให้บรรยากาศดีมากนะ octave 2ก็เสียงใสใสใหญ่ด้วย ข้างบนก็ ใหญ่มาก อ้วนมากเสียงข้างบนอ้วนมาก ดีมากอยากได้ใช้เองเลยเนี่ย